สวัสดีเพื่อนๆสวยขึ้นกล้องค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆสวยขึ้นกล้องค่ะ เพื่อนๆทุกคนก็ต่างอยากมีผิวที่ขาวเรียบเนียนไร้ที่ติใช่ไหมคะ แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันช่างยากเหลือเกินค่ะ ไหนจะขั้นตอนที่ซับซ้อนเวลาที่ต้องเสียไป
ใช่ค่ะ
หลายๆคนนะคะ ก็เลยอยากหาตัวช่วยที่ไม่ยุ่งยาก ไม่เสียเวลาแถมยังติดทนนาน
อืม
เพื่อที่จะได้มีผิวหน้าที่สวยๆไว้อวดคนอื่นใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว วันนี้ชิมีเทคนิคดีๆสำหรับการแต่งหน้าให้ดูเนียนสวยเป็นธรรมชาติค่ะหนึ่งขั้นตอนอยู่หมัดมาฝากกันค่ะ ถึงแม้สาวๆ จะใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ และมีเวลาจำกัดในการดูแลตัวเอง Pond's จึงคิดค้นผลิตภัณฑ์ที่เป็น all in one ค่ะ เช่น Pond's บี บี Plus นะคะ ซึ่งสามารถปกปิดยาวนานตลอดทั้งวัน ปกป้องจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ด้วย เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวก บำรุงผิวด้วย Whitening Essence ทำให้ชีวิตของสาวๆ อย่างพวกเราเนี่ยง่ายขึ้น และผิวก็ดูเรียบเนียนไม่แพ้สาวๆ เกาหลีกันเลยล่ะค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราทำความสะอาดหน้าและบำรุงแล้วนะคะ เพียงแค่ใช้ Pond's บี บี Plus ตัวเดียวเอาอยู่เลยค่ะ นี่ เพียงแค่เมล็ดถั่วเขียวเท่านั้น จากนั้นก็วอร์มผลิตภัณฑ์แล้วก็แตะลงบนผิวหน้าบริเวณ ห้า จุดค่ะ จากนั้นก็เกลี่ยไปทั่วบริเวณใบหน้าและลำคอเลยค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีนะคะ เพื่อให้ บี บี เนี่ยซึมแล้วก็เนียนเข้ากับสีผิวเลยค่ะ แค่นี้เห็นไหมคะว่าขั้นตอนเนี่ยมันง่ายมากๆเลยจริงๆ
พร บี บี Plus เนี่ยนอกจากจะทันใจเปมี่แล้ว ยังตอบโจทย์ความต้องการของผิวอีกด้วยนะคะ แล้วเปมี่กับอาชิจะมานำเสนอเคล็ดลับความสวยใหม่ใน สวยขึ้นกล้อง